สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับชื่ออะไรครับ
ชื่อประเสริฐครับ
ชื่อประเสริฐพูดโคราชเป็นไหม
เป็น
พูดโคราชเป็นเด้อตอนนี้เรามาอยู่ก็แถวไหนเนี่ย
ตัวตะกึ่งไง
ตะกึง
ตำบลลำกระหง
ตะกึงลำบลลำโขหง
หลุมเขากึ่งกลางกันนั่นแหละ
ระหว่างลำโขหงก็
หลุมข้าว
หลุมเข่าแถว มันอยู่ระหว่างกึ่งกลางนะ
ครับ
ปีนี้วันนี้วันที่5 ตุลา64เวลาเกือบ6 โมงเย็นอะประมาณ5 โมง 40 นาที ถามข้าวน้ำปีนี้ทำหลายไปไร
ทำอยู่ประมาณเบ็ดเสร็จก็500-600ไร่นั่นแหละ
อะไรนะ
600กว่าไร่อ่ะ
600 กว่าไร่ <laughs> เป็นนาของเจ้าของจักไร่
น่าจะของ100กว่าไร่
100 กว่าไร่ อี
นาเช่าเขาอีก
ก
ประมาณ400กว่าไร่
ป้าทำไมขยันท่าล่ะ
500กว่าไร่ โอ้ยกระทนเนาะเป็นไงแต่ชาวนาเนาะ จะไปทำอะไรเหรอโนนสูงมันมีอะไรทำเหรอ
โอ้ทีนี้ <laughs> ลงทุน
มีแต่นาอย่างเดียวเนาะ
เดี๋ยวจ้างเขาทำเองหรือรถไถเองยังไง
ของเองทุกอย่างนั่นแหละ
มีรถ
จ้างก็ช่วยมั่ง
มีส่วนมากเอารถเองทั้งไถมีทั้งรถไถทั้งรถเกี่ยวเถอะ
รถไถ รถเกี่ยวมี
รถเกี่ยวก็มี
รถไถ8 คัน
รถไถ <laughs> ปฏิโทแต่ว่าถึงเวลาก็รับจ้างเขาได้
ครับ รับจ้างเขาด้วย
อ๋อกับพอมีเงินหมุนไปหมุนมาโอ้เก่ง
ก็เอาเงินมาหมุนแต่งเองนะ
โอ้เก่งเลยใช่ได้ ตอนนี้ก็มาอยู่ก็ลำตะกึงข้างๆเป็นลำตะกึงครับก็มาจากนู่นนนตะกัวเข้ามา ตอนนี้ จาก500-600 ไร่นี่ณตอนนี้ฝั่งกันนนที่มองเห็นน้ำเหลี่ยมภาพแต่ฝั่งนี้ยังดูดีนี่ลำโรงเรียน
ลำกระหง
ลำโขง เป็นยังไงลองสรุปเหตุการณ์ของเจ้าของณตอนนี้ ได้เสียมากน้อย
ของเจ้าของก็ เสียมากก็ได้อ่ะ ได้มัน100 ไร่แค่นั้นแหละนอกกันเรียบหมดเลย 500อ่ะ
ได้ 500ได้
ขาวแผบ
ครับแบบ <laughs> ลงทุนเท่าไหร่
ลงทุนไปก็ประมาณ7-8 แสนแล้วมั้งปีเนี่ยไม่ใช่ใส่ปุ๋ยแล้วเนี่ยเบ็ดเสร็จแล้ว
อันนี้ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลย
ยังใส่หมดไปหลายร้อย700ถึงนั้น ใส่ทิ้งเฉยๆนี่แหละ
700นี่คือ700กับลูกเนี่ย
ใส่ไร่นั้นก็ต้องไปลูกเนื้อแหละตีไปเถอะนี่ซ้ำสองเลยซ้ำไปเรื่อย
อ๋อ อ๋อใส่สองทีสามที
ๆนะ
ที่นี่ ไอ้ที่มันเสียเนี่ย จะทำไงหน้าก็อยู่ข้างหลังนี่เนาะเสียนี่ก็เสียไปเลยทิ้งได้อะไรไหมจังหน่อยไหม
ไม่มีเหลือเลยแล้วยังไม่โผล่เลยดำปีอยู่นั่นน่ะ
น้ำปี นี่ถ้าเกิด สมมติว่าหายอีกสัก5 วันน้ำหมดเนี่ยได้คิดว่าได้ไหมเอาตาม
อาจจะขึ้นได้เดี๋ยวคนเฒ่าโบราณเขาบอกนะอาจจะเป็นตอมันขึ้นมานั่นแหละ
อ๋อลองก็
แต่จักจะได้ร่วงไม่ได้ร่วงมันยังไม่รู้เลยถ้าน้ำไปขึ้นมาอีกก็เปื่อยหมด
อ๋อ ทางนั้นครับผม
แต่อีด้านทางลำกระหงเนี่ยมันได้นะเพราะว่ามันไม่เสีย
นี่ลำประหงได้เขียวตือมันคนละฝั่งของเมือง
ครับคนละฝั่งคลองอีฝั่งนู้นอัดมาแต่นู่นแล้วประสาทน้ำ
ของกอง ปีที่แล้วนี่ปี63ได้กำไรหรือขาดทุน
ปีนั่นขาดทุนไป800,000ปีแรง
ปีไหน62
สักปีไหนลืมมันเด้อ
61 62
ปีกายก็ได้อยู่ปีกายพอได้อยู่ล้านกว่าบาทแล้วกับ2
ปีที่แล้ว
ล้านนั่นแหละ
ปีที่แล้วล้านถึง2 ล้านบาท อันนี้กำไรหรือว่าได้ขายทั้งหมด
รวมยอดไง
รวมยอดขายแล้วก็ใช้หนี้ครับซื้อเขาซื้อปลูกก็เหลือบ้าง
ทุกอย่าง เดี๋ยวพอได้กินอยู่
หลักแสนนะเนาะ
ครับโอ้ยได้อยู่สัก4-5 แสนมันได้กำไรอยู่มันหลายไร่เขาว่าไง
ทีนี้พอมาปีนี้ ลงทุนหลายไปเลย
ปีนี้เกือบเหยียบล้านกันนั่นละ
5-6 แสน หกเหยียบล้านหกไร่เนี่ย
ลองรวมหมดทุกอย่างนะเองจ่างทุกอย่างเกือบล้านเลยแหละ
เลย <laughs> อันนี้ งาไอเงินที่เก็บไว้ปีที่แล้วหรือไอสหกรณ์มาหรือยังไง
เงินก็กู้ธกส
ตัว
ดาอะไรดาสารพัดไป
สหกรณ์ธกสจีปะเนาะ
นั่นแหละ
ที่นี่
เงินเก็บตึงไงตึงช่วยกันไป
แต่ว่ามันก็พอที่ไอ้100 กว่าไร่ได้ก็คงได้ รู้หนี้รู้สินบ้างบางส่วนเนาะอาจจะหนุอาจจะไม่รู้มั้ง
นี่แหละเขาปลูกอย่างเดียวเท่านั้นแหละ100 กว่าไร่นี่นะเขาปลูกก็ 200-300 ลูกแล้ว
อ๋อ ก็ปลูกไว้ปีหน้า เขาปลูกนี่ตอนนี้เองนาระเวิงเองนี่ปลูกเขาอะไรครับ
เขาหอมมะลิ
หอมมะลิ
105 ขอบ้าง
105
เป็นบางส่วน
เดี๋ยวแต่คน
ครับ นาเขินแล้วก็แต่ก็ขอไปนาทิศทางนะ
มาติดทาง
ค่าใช้จ่ายมันสูงทำนานะ
เนี่ยเราท่อไหม
ค่าปุ๋ยค่ายาค่าสารพัด
ท่อไหม
ไม่น่าจะท่อนะครับท่อคำเห็นเขาเขียวเห็นรวงออกกันรู้ดีตอนน้ำ
<laughs> ชื่นใจ
แต่ตอนที่มันท่วมเนี่ยท่อเลย
<laughs> เอาว่าไม่รู้จะช่วยเองเนาะไฟธรรมชาตินี่ก็
แต่ก็ยังดีดอกธรรมชาติมั่นก็ไม่ใช่ว่าเราแข่งเนาะ
มันไม
เราก็ทำจนสุดๆแล้วล่ะ
มันเกินความควบคุมของเอง
ใช่ก็มันภัยธรรมชาติยังว่าแล้วนะ
เนาะ
มันมาเร็วจนไปช้าไง ถ้ามันมาเร็วไปเร็วมันก็จะได้กินอยู่ ครับ
โอเควันนี้ก็มาพูดคุยกับตาประเสริฐนามสกุลอะไร
พิมพ์ท้อง
ทิมทอง
พิมพ์ทองเขาหลู่อยู่กันเกษตรเนี่ย
<laughs> ไม่ทอง
เรียนศูนย์บ้านหลังเนี่ยรถเกี่ยวเยอะๆนั่นแหละเขาบอก
<laughs>
รู้จักหมดนั่นแหละแต่ว่ามันก็ช่วยเขาดูแลไปนั่นเด่นนี่นะ แล้วทางมันดีแล้วก็มาแต่งอย่างนี้ว่าตอหลุมเขาน่ะเป็นยังไงเนี่ยเขาไม่มาทำหายเลยแต่ทางอ่ะ
อ๋อแถวหนึ่งกำลังทำ
เขาไม่มาสนใจเลยนั่นนี่นะ
แถวไหน
นี่แหละเอามาตอหลุมเขาก็ลังว่าหงสองคนนี่แหละ
อ๋อมันแบ่งกันตรงไหนยังไงต้องเขตตรงไหน
เขาว่าคนละฝั่งนะแต่ว่าทำไมเขาไม่สนใจใครจะทีเลย
เอานี่ อันนึงของลุ่มเขาเนี่ยอ๋ออันนี้ของเขาหง
หลุมเขาอยู่ฝั่งโน้น
อ๋อโอ้
นายกก็ไม่เคยสนใจดูเท่าไรดอก เอาที่ว่า
มันไก่บ้าง
ไม่ใช่แต่เราเสียภาษีหลุมเขานะครับแต่ว่ามาดูแลให้เรามั่งก็ดีนะจะไม่รู้ให้เราเลยนะ
อยากให้ทำอะไรดึง
อยากทำเนี่ยขาดเมื่อถนนแล้วนะน้ำผัดขาดหมดเลย
อ๋ออยากให้ทำถนน
ก็ไปแจ้งเขานั่นแหละ
ต้องอ๋อเขาไม่รู้มั้งเนาะเขาก็ไม่มีเจ้าหน้าที่
ครับเขาไม่รู้เลยต้องแจ้งเขา
บางทีก็แจ้งไอ้อะไรอ๋อเทศอะไรอบตประจำ
อบตมาจำเด้ครับนายกสิงห์ทองเรื่องไอ้นายกนั่นเรื่องเติมซักเบิ่งแกกระทันก็มาทำให้อยู่ถ้าเราไปบอกแกนะ
อ่า ไม่ต้อง อ๋อแสดงว่าเราไม่มีคนไปบอกแล้วว่าเนาะ
ตอนนี้ยังมาทำไม่ได้ไงน้ำยังขาดอยู่ไงยังไหลอยู่
รอแรงเนาะ
ครับ
รอแรง
มันแรงไม่ได้เลยต้องเขาต้องเอาเขาน้ำขึ้นเลย
อ๋อ
ต้องรีบทำเลยครับ เดี๋ยวข้าวเขางอกเขาต้องเอาข้าวขึ้นไง มันลำบากกับทาง ดูนาดูไร่ก็ยาก เลือกคนเขาก็มาไม่ได้ ทำไง คนจะเอาไปไถมาเกตอีกหรอวะ
<laughs> ยังมีคน <laughs> ยังมาเรียกขนข้าวอยู่นี่ <laughs> ต้องจำเป็นเอาฤกษ์เอาชัยเหมือนคนโบราณเนาะ
เรียกนะ ครับ
คล้ายๆ
ก็เคยได้กินก็กอาปากคอยังว่างก็หิวเหมือนกันนะเรานี่แหละ
เข้าใจ เข้าใจอยู่
เรียกไปตามประเพณีโบราณเขา
คนเฒ่าคนแก่ที่ล่วงลับไปแล้ว
นั่นแหละ ได้กินเศษบุญเศษอาหารเขา
โอเคครับ วันนี้ก็ขอบคุณคุณลุงประเสริฐมาช่วยเล่าความทุกข์ความยากของเกษตรกรกันเอง ได้ของเจ้าของเสียหายสัก 500 กว่าไร่ ได้สัก 100 ไร่ วันนี้ก็
ได้
<laughs> ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ